สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ Zalvo และนี่คือ comp ที่รีบเล่นซะก่อนจะโดน nerf comp Katarina มือสังหารครับ และนี่ก็เป็นคลิปที่เล่น Katarina ยังไงให้รอดนั่นเองครับ comp นี้ถือว่าเป็น comp รหัสแดงครับเหลือคือตอนนี้มีคนเริ่มเจอ comp นี้แม่งเก่ง เล่นยังไงก็โอกาสชนะเยอะมาก top สี่กระจาย ผมเลยรีบปั่นคลิปนี้มาประกาศปาชัยให้ทุกคนรีบเล่นกันเลยครับ comp นี้ครับเราจะโซโล Katarina ให้เป็น สาม ดาว เล่นคู่กับมือสังหาร และชนะไปเลยสบายๆสนุกสนุกๆโดยในปัจจุบันนะครับเป็นที่ถกเถียงกันมาเยอะมากว่ามือสังหารมาเล่นยากมากๆ ผมก็ให้ comp มือสังหารเป็นหนึ่งใน comp ที่เล่นยากที่สุดใน TFT ตอนนี้ครับ เพราะว่าพวกแท้งมันเยอะ พวกแบบมหึมา พวกนักสู้มันเยอะและมือสังหารไม่ค่อยชอบครับ แต่ว่าข่าวดีดีสุดๆก็คือมหึมาโดน nerf ไซออนโดน nerf กลายเป็นแท้งไปแล้ว ไม่ใช่ตัว damage ทำให้ comp นี้นะครับเริ่มพังงาดกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ ผมพูดมาตั้งแต่เล่นช่วง พี บี อี แล้วว่าชาโคเก่งมาก Katarina เก่งมาก แต่ว่าการที่มันแบบเหมือนกับมาอยู่ผิด meta มากทำให้มันเล่นไม่ได้ ตอนนี้ครับ comp นี้กลับมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจากที่เล่นมาครับก็คิดว่าเก่งจริงๆแหละ ดังนั้นรีบมาเล่นกันก่อนโดน nerf กันดีกว่าครับ รีบเอา แอล พี รีบเอา win จาก comp นี้ให้เยอะที่สุดกันดีกว่า โดยบอร์ดท้ายสุดครับก็จะเป็นประมาณนี้เลย มือสังหารเราจะใช้แค่ สี่ นะครับ เพราะว่าเราจะโถมไปที่พวกตัวแท้งแล้วก็พวกตัว support บ้าง โดยหลักๆนะครับ ตัวมือสังหารที่มีก็จะมีชาโค มีเอคโค มีคาตา แล้วก็มีทารอนครับ สี่ ตัวนี้สามารถหาได้ช่วงกลางเกมได้ง่ายมากๆ มาบวกกับเลโอน่าครับที่เป็นบอดี้การ์ดแล้วก็บิทแข้งครับทั้งคู่เป็นบอดี้การ์ดเลโอน่าเป็นนักเรียนด้วยเข้ากับ Katarina ได้ดี และอีกตัวหนึ่งครับผมชอบให้ทาริก เพราะว่าจะได้สองแสง และสามารถวางสักตัวของเราอาจจะเป็น Katarina ก็ได้ เพื่อให้รับ damage เพิ่มขึ้นอีกอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็อย่างที่รู้กันนะครับ comp มือสังหารเป็น comp ที่เราจะกระโดดไปล้วงหลังฝั่งตรงข้ามครับทำให้เป็น comp ที่ค่อนข้างที่จะแก้ meta ได้ดี ปกติเนี่ยมือสังหารมันจะเป็นอารมณ์แบบ anti meta เพราะแบบ meta มันแบบอยู่ข้างหลังอะไรประมาณนี้แบบจินจิงหรือว่าลักเนี่ยเราจะล้วงเขาได้สบายมากครับเพราะว่าเรากระโดดไปหาเขาถึงที่เลยบางครั้งจิงยังไม่ได้ใช้ skill ด้วยซ้ำนางก็ตายไปก่อนแล้ว carry หลักของเราครับจะเป็น Katarina สำคัญมากๆครับที่เราต้องได้ Katarina สามดาว เอาจริงๆไม่จำเป็นอะแต่ว่าความต่างระหว่างคาตาสองดาวกับคาตาสามดาวมันเยอะมากๆ ไอเทมประจำครับไอเทมประจำสามัญประจำบ้านของ comp มือสังหารหรือว่า assassin ก็คือ Infinity Edge ครับ ไอ อี สำคัญมากๆครับเพราะว่ามือสังหารเนี่ยถ้าเรามีอย่างน้อยสองตัวปุ๊บพวกตัวมือสังหารทุกตัว skill จะสามารถติด cri ได้ โอกาส cri ก็จะเพิ่มขึ้น damage cri ก็จะเพิ่มขึ้น ถือว่าดีมากๆครับเพราะว่าเราไม่ต้องใส่กำปั้น cri เพราะว่าจาก buff มือสังหารเนี่ย skill ของพวกมันจะสามารถติด cri ได้อยู่แล้วครับไม่จำเป็นต้องใส่หมัด cri ซึ่งการที่เราออก ไอ อี ได้แต่ว่าไม่จำเป็นต้องออกหมัด cri เนี่ยเป็นเรื่องดีมากครับ เพราะว่าใน meta ปัจจุบันเนี่ย combo ไอ อี กับหมัด cri เนี่ยมันเยอะมาก การที่เราไม่ต้องไปสนเรื่องออกหมัด cri เราสามารถเอาชิ้นส่วนนั้นไปทำอย่างอื่นได้สบายกว่ามากๆเลยครับ ดังนั้นครับไอเทมหลักที่ผมอยากให้มี ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามครับ เป็นคาตา เป็นชาโคหรือว่าทารอนใส่ ไอ อี จะดีหมดเลยครับ เพราะว่าการที่เป็นมือสังหารมันเชี่ยวชาญเรื่อง critical อยู่แล้ว ไอเทมต่อไปครับที่ผมชอบใส่ก็คือ Ionic Spark ครับ เป็นไอเทมใหม่ที่ผมเพิ่งลองมาใส่ให้กับคาตาและมัน work มาก Ionic Spark ครับมีการเปลี่ยนแปลงมากนิดนึง แต่ว่าหลักๆก็คือจะทำการลดเกราะเวทของคนที่อยู่รอบๆ ซึ่งมันดีกับ Katarina มาก เพราะว่านางก็ไปทำการโจมตีข้างๆศัตรูอยู่แล้ว แถมยังเพิ่ม damage นิดนึงด้วยโดยการที่ช็อตฝั่งตรงข้ามเวลาเขาใช้ skill ด้วยครับ เป็นข้อดีของคาตา เพราะว่าคาตาจะ blink ไป blink มาจะเก็บมีดเก็บไปมาอยู่แล้วปั่นไปปั่นมา ซึ่งสามารถลดเกราะทำ damage ซึ่งดีมากๆ อีกชิ้นหนึ่งครับเป็น Hand of Justice ผมชอบมากๆ เพราะว่านอกจากจะได้ดูดเลือดแล้วเรายังได้ mana เพิ่มขึ้นจากชิ้นส่วนอีกนิดนึงด้วย แล้วก็ damage อีกนิดนึงด้วย สาม ชิ้นนี้ครับพอมารวมกันเป็นไอเทมที่ค่อนข้างจะ perfect สำหรับ Katarina ครับ มีทั้ง damage มีทั้ง heal แล้วก็มีทั้งลดเกราะฝั่งตรงข้ามสามารถฆ่าได้เร็วมากๆ แต่ไม่ต้องห่วงครับไอเทมคาตามันมีหลายอย่างมาก เป็นข้อดีของ carry ตัวนี้เลย ค่อนข้างที่จะหลากหลาย flexible นอกจากนี้ครับเราสามารถผสมเป็น Gunblade ก็ได้เอาไว้ดูดเลือดเหมือนกับเป็นไอเทมหลักของคาตาอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเราเปลี่ยนเป็น Hand of Justice แทน เพราะมันเพิ่ม damage ได้นิดนึงด้วย แต่ถ้าเป็น Gunblade ครับ Hextech Gunblade ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับ จะทำให้คาตา heal เพื่อนแล้วก็ heal ตัวเองได้สบายมากๆ อีกชิ้นหนึ่งครับเป็นชิ้นสามัญของคาตาแต่ก่อนเหมือนกันก็คือ Blue Buff คาตา mana แค่ สี่สิบ ครับ Blue Buff ถ้าใช้ skill ปุ๊บ มันจะให้ mana เรา ยี่สิบ ฟันแป๊บเดียวโดน damage นิดเดียวคาตาก็จะปั่นต่อได้แล้ว แล้วก็ได้ mana เพิ่มมาใหม่ ซึ่งมันทำให้คาตาสามารถปั่นรัวๆได้เลย ซึ่งถ้าเราไม่เจอกำปั้นเลย เราไม่สามารถออกคอชได้ ก็ออกเป็น Blue Buff ได้ครับ ชิ้นอื่นก็ใส่ได้อีกหลายชิ้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบอาจจะเป็นโชจินก็ได้ตีแล้วได้ mana หรือว่าอาจจะเป็นเกิดใหม่ก็ได้การซีซีก็ได้ครับ แล้วแต่จะใช้ แต่ว่าหลักๆแล้วอยากให้เป็น ไอ อี มาก่อนครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเอา ไอ อี มาให้ได้ครับ ถ้าเล่นมือสังหารแล้วไม่มี ไอ อี ชีวิตจะค่อนข้างลำบากมากๆ carry รองครับไม่ใช่แท้งแต่เป็นทารอนหรือชาโคครับ ทารอนเป็นตัวที่ในปัจจุบันโอกาสทำสามดาวค่อนข้างสูง เพราะว่า comp นี้ครับอย่างที่ผมบอกเราจะ solo roll ที่เลเวลหก ตัว Katarina ครับเป็นตัว สอง บาทสีเขียว เราสามารถเจอนางได้เยอะสุดในเลเวลหกครับ ซึ่งบังเอิญบังเอิญ ทารอนก็เป็นตัว สอง บาทสีเขียว นั่นหมายความว่าเวลาเรา solo roll หา Katarina สามดาว เราก็มีโอกาสเจอทารอนสามดาวได้เช่นเดียวกันครับ ซึ่งเก่งพอสมควรมากๆ บวกกับการที่ในปัจจุบันครับ comp จักรพรรดิซามิล่าเริ่มมีคนเล่นน้อยลง หรือว่าอย่างมากก็เอาซามิล่าไปรวมกับท้าดวลแทน ทารอนก็แทบจะแทบไม่มีคนหยิบเลย เอามาเป็น carry รองได้สบายเลยครับ ไอเทมทารอนก็เหมือนเดิมครับ ไอ อี เอามาเยอะๆเลยครับกำปั้นดาบหยิบมาเยอะๆเลย ชิ้นสองครับที่ผมชอบให้เป็น Rapid Fire ครับ นอกจากว่าตีไกลแล้วยังตีเร็วอีกด้วยครับ ทารอนเป็นตัวที่ จะไม่มี mana แต่ว่า skill จะเป็น passive ครับ ยิ่งตี ยิ่งแทง ยิ่งจ้วง จะส่งผลให้ศัตรูที่โดนแทงนะครับ เลือดไหลออกมาครับ ยิ่งแทงเท่าไหร่เลือดก็กระฉูดมากเท่านั้นครับ ถือว่าโกงมากๆ และถ้าเป็น สาม ดาวพี่แกแม่งจ้วงหมดกองหลังได้เลยทีเดียว ไอเทมอีกอย่างหนึ่งก็ใส่อะไรก็ได้ครับ จะเป็นดูดเลือดหรือเกิดใหม่ก็ได้ แต่ถ้าสมมติชาโคมาไว ชาโคเป็นตัว สาม บาทสีน้ำเงินครับ โอกาสเจอจะเยอะในเลเวลเจ็ดมากกว่า ซึ่งเราจะ solo roll ที่เลเวลหกอาจจะเจอบ้าง แต่ว่าอาจจะเจอน้อย แต่ถ้าชาโคมาเยอะเป็น สอง ดาวก่อนก่อนทารอนอะไรประมาณนี้ ก็ใส่ของแบบเดียวกันให้กับชาโคได้เลยครับ ไอ อี ดูดเลือด แล้วก็ Rapid Fire อะไรพวกนี้ใส่ให้กับชาโคได้เลยครับ สบายมากๆ เราก็จะมีมือสังหาร สี่ ตัวนี้ครับ ชาโค เอโค Katarina แล้วก็ทารอน โดยมีคาตาเป็น carry หลัก แล้วก็มีชาโคหรือว่าทารอนก็ได้เป็น carry รองครับ มารวมกับแท้งอย่างลีโอนาครับ อย่างที่ผมบอกลีโอนาเป็นบอดี้การ์ดซึ่งถึก skill ก็ถึก แถมเป็นนักเรียนเหมือนกับ Katarina ด้วย เอามา buff ได้ครับ โดยก็จะได้ buff Academy หรือว่านักเรียน สอง มารวมกับบิทแข้งผมชอบบิทแข้งตรงที่ว่าเราสามารถเอามาต้นเกมได้ด้วย และที่สำคัญครับวิธีใช้บิทแข้งในมือสังหารเดี๋ยวผมจะพูดอีกทีหนึ่งตอนพวกข้อควรระวัง แต่ว่าบิทแข้งสามารถดึงกองหลังฝั่งตรงข้ามมาได้ครับ เพื่อให้เราสามารถล้วงตัวที่ต้องการล้วง หรือว่าหลบตัวแท้งฝั่งตรงข้ามตัว support ฝั่งตรงข้ามออกไปจากกองหลังให้ล้วงง่ายขึ้นครับ อะไรประมาณนี้ จะเหลืออีกตัวหนึ่งครับประมาณเลเวลเจ็ดก็คือจะเป็นทาลิก ทาลิกครับเป็นตัวเสริมแกร่งที่ค่อนข้างดี เป็นตัว heal ที่ค่อนข้างดี แต่ผมอยากให้มันส่องแสงให้เราครับ ทาลิกเป็นตัวส่องแสง แสงไม่ว่าจะอยู่ตรงไหน เราสามารถวางได้หมดเลยครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเวลามันส่องแสงหรือคืออย่างน้อยได้ damage เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าเราวางในสักช่องที่แสงมาส่องอยู่ อย่างน้อยก็คือ Katarina จะได้ damage เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และเราสามารถวางตัวอื่นไปมุมอื่นก็ได้ แล้วเอาคาตาวางไว้ตรงนั้น มือสังหารเราจะล้วงเกือบทั้งกองหลังหลาย ๆ ทางได้เลยทีเดียวครับ ถือว่าน่าสนใจมาก ๆ และเป็นตัวแท้งที่ค่อนข้างโอเคด้วย โดยรวมก็จะประมาณนี้แหละครับ ถือว่าน่าสนใจมากๆ augment ที่อยากแนะนำครับสำคัญสุดๆ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับมือสังหาร โดยที่มือสังหารครับมี augment เฉพาะของมันก็คือมี Cutthroat โดยทำการโจมตีครั้งแรกนะครับที่โดนศัตรูจะทำการลด mana ฝั่งตรงข้ามไปนิดนึงครับทำให้เราสามารถที่จะฆ่าเขาได้ก่อนเขาจะป้องกันตัวเอง ถือว่าดีมากๆ อีกอันหนึงที่ผมชอบครับก็คือ Smoke Bomb นั่นเอง ทุกครั้งนะครับที่มือสังหารเลือดต่ำกว่าเท่านึงน่าจะ หกสิบ มั้ง มันจะทำการปาระเบิดควันครับผมส่งตรงจากหมู่บ้านโคโนฮะนากุเระ โดยจะทำการลบล้าง debuff ทุกอย่างด้วยครับทำให้ศัตรูไม่สามารถเล็งมือสังหารที่กำลังจะตายได้ครับ เป็นข้อดีของทั้งทารอนทั้งคาตา ในการที่จะกลับมาใส่ skill ใหม่กับฝั่งตรงข้ามด้วยครับ แล้วก็ augment มือสังหารอย่างอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบสัญลักษณ์หัวใจวิญญาณของมือสังหารที่เพิ่มจำนวนเนี่ยเอามาใส่ให้หมดเลยครับ ยิ่งเยอะยิ่งดี เพราะว่าในปัจจุบันเราเล่นแค่มือสังหารสี่ครับผม อย่างอื่นที่น่าสนใจก็คือ พวกฆ่าเราได้ดูดเลือด เพราะว่าคาตาโอกาสฆ่าเยอะมาก ทารอนโอกาสฆ่าเยอะมาก และเราอาจจะไม่ได้ออกของดูดเลือดให้มันทุกรอบ ดังนั้นเอาดูดเลือดมาด้วยก็ใช้ได้ครับ อีกอันนึงแนะนำ Knife Edge ครับผม อย่างที่ผมบอกตัวมือสังหารจะกระโดดไปฝั่งตรงข้ามอยู่แล้วครับ ยังไงวางข้างหน้าข้างหลังก็กระโดดไปอยู่ดี เราสามารถวางมือสังหารไว้สองแถวหน้าก็ได้ ได้รับ buff Knife Edge ก็คือตัวสองแถวหน้าจะได้รับพลังโจมตีมากขึ้น แล้วมันก็กระโดดไปข้างหลังอยู่ดีครับทำให้เราตีแรงขึ้นมากๆ และแท้งก็ได้ buff ไปด้วย หรือจะเป็น augment อื่นๆครับ อย่างเช่นพวก Pandora item ก็ได้ Pandora เนี่ยผมว่ามันอาจจะโดน nerf นะ เพราะมันโคตรโกงเลย คุณสามารถหาไอเทม Perfect ให้ทุกคนในทีมก็ได้ในการที่มี Pandora ที่เป็น augment ซึ่งผมว่าในอนาคตเขาอาจจะปรับให้ Pandora กลายเป็น augment สีทองมั้ง เพราะว่ามันเก่งเกินแบบเป็นสีเทาอะแต่ก็ต้องรอดูกันครับ แต่ก็หยิบมาใส่ได้เลยครับ เพราะว่ายิ่งไอเทมเยอะ comp นี้จะยิ่งเก่งมากครับ เพราะว่าอาจจะใส่ทั้งของ support ของ tank ของ damage ให้ทีมเราก็ได้ เรามาดูต้นเกมกันดีกว่าครับ ต้นเกม comp นี้เล่นง่ายมาก เพราะว่าเราผสม comp ตั้งแต่ต้นเกมเลยก็คือหา Katarina นั่นเอง ก่อนที่เราจะไปเลเวลหกครับ ต้นเกมเราต้อง strong นิดนึง โดยการมีการเลนครับผม การเลนเป็นตัวต้นเกมที่มีแต่คนเกลียดชังอยู่แล้ว แต่เราก็เอามาเล่นได้ครับ คู่กับคาสดินก็ได้ เป็นปกปัก แล้วก็มีนักเรียนด้วย เอามาผสมกับ Katarina ต้นเกมจะดีมากๆเลยทีเดียว เป็นตัวแท้งแล้วก็ให้ Katarina กระโดดไปจ้วงฝั่งตรงข้าม หรือจะเป็นบอดี้การ์ดก็ได้ครับ เป็นดาเลียส เป็นป๊อปปี้ ขอก็มีไอ้พวกสองแท้งเนี่ยจะเป็นสองบอดี้การ์ดหรือจะเป็นสองปกปักให้มาแท้งก่อนก็ได้ครับ แล้วในช่วง หลังๆต้นเกมอ่ะประมาณแบบรอบหลังจาก creep หรือว่ารอบหลังจากเก้าอี้ดนตรี เราควรจะเจอพวกมือสังหารอย่างน้อยแล้วอาจจะให้ทวิชเพราะว่าในบอร์ดหลักครับเราไม่ได้ใช้ทวิชมาถือของให้คาตาแทนก่อนก็ได้ และถ้าคาตามาปุ๊บซึ่งไม่ควรมานาน ก็ใส่ของเต็มๆไปให้คาตาได้เลยครับ เอาบิทแข้งมาดึงตัวละครต้นเกมก็ได้ เพราะว่าบิทแข้งดีมาก เป็นทั้งบอดี้การ์ดเป็นทั้งปกปัก แถมเป็นชิ้นส่วนคู่กับเอ็กโคเอาไอเทมฟรีต้นเกมก็ได้อีกด้วย อารมณ์ประมาณนี้เลยครับ ต้นเกมบอร์ดต้นเกมก็คือ เอาจริงๆ เล่นอะไรก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องตามที่ผมบอกก็ได้ ต้นเกมครับเล่นบอร์ดอะไรก็ได้ที่แบบมี สอง ดาวเยอะๆไปก่อนก็ได้ให้เราแบบมีตังค์มีเลือดได้เยอะไปสุ่มหา Katarina อะไรประมาณนี้ครับ ต้นเกมก็จะไม่ยากเอาต้นเกมที่คุณถนัดเลยก็ได้ แต่ถ้าแบบแนะนำกับเข้า comp ที่สุด ก็จะเป็นการเล่นเป็นคาสดิน เป็น Katarina หรือว่าเป็นทวิชอะไรประมาณนี้จะค่อนข้างใช้ได้ดีเลยครับ โดยบอร์ดท้ายเกมเอาจริงๆมี สอง แบบครับ แบบนี้เป็นแบบที่ผมจะใช้เยอะที่สุด ก็คือแบบมีกองหน้ามีตัว support ตัวหนึ่งเป็นทาริก ที่เหลือเป็นมือสังหารตามนี้เลย แต่ว่าถ้าแบบเรารวยมากๆ เราอยากเปลี่ยนแนว เราก็ไปช่วงท้ายเกมแบบนี้ได้ครับ โดยแบบนี้เนี่ยจะเป็นการที่เราจะมีโรงเรียนถึง สี่ เลยทีเดียว ซึ่งการที่จะมีตัวหนึ่งเราก็ต้องถือมาตั้งแต่ต้นเกมอยู่แล้ว ก็คือเก็บการเลนมาตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ มาคู่กับบิทแข้งยังไงก็ได้ buff ปกปักอยู่แล้ว แล้วก็ไปให้ถึง late game หายูมิมาเพิ่มมาแทนทาริก ก็จะทำให้ comp นี้นะครับมี ซี ซี แล้วก็มี buff เพิ่มเติมไปอีกด้วย จะเล่นแบบแรกหรือจะปรับเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าน่าสนใจทั้งคู่ อันนี้ก็จะได้เป็นโรงเรียน สี่ หรือว่า Academy สี่ ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ เรามาดูข้อควรระวังแรกของ comp นี้กันดีกว่าครับ ถ้าไม่มี ไอ อี จะทำยังไง ตั้งแต่เล่นมานะครับมีบางรอบที่ผมไม่สามารถที่จะหาดาบหรือว่ากำปั้นผสมเป็น ไอ อี ได้ แต่ว่ามี item ชิ้นอื่นอยู่ วิธีแรกครับคือถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าไม่มี augment ที่ล็อก comp แล้วให้ย้ายครับ เพราะว่า comp นี้เนี่ยมันจะโกงแบบกระดึบไปมากเลยถ้าเรามี ไอ อี ซึ่งพอเราไม่มีเนี่ยเราจะเรียกว่างานหนักแล้วครับ เพราะว่า damage จะหายไปเยอะมาก อาจจะไปเล่น comp อื่น ถ้าสมมุติว่าแบบเราไม่มี ไอ อี เราก็แบบอาจจะมีธนูเยอะใช่ไหมเราก็ไปเล่นแบบพวกเออร์กอดไปเล่นพวก โยเนะอะไรประมาณนี้ก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องไปมือสังหาร หรือว่าถ้าแบบเรา ได้พวก item เวทก็อาจจะไปเล่นลักอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าเอาจริงก็เกือบได้แหละ อาจจะฝืนเอาก็ได้นะครับ โดยที่ไม่มี ไอ อี อาจจะหาพวกแบบหมัด cri ก็ได้ลาบันดอน Gunblade ให้กับ Katarina อะไรประมาณนี้ก็ใส่ได้อยู่ครับ หรือว่าจะเป็น Deathblade ใส่ให้กับทารอนใส่ให้กับชาโคก็พอจะรีด damage มาได้เหมือนกัน แต่ว่าโอกาสที่จะติดที่ หนึ่ง หรือว่า หนึ่ง ใน สอง อะไรประมาณนี้อาจจะน้อยลงเพราะว่าเราจะสู้พวกเขา late game ไม่ได้ แต่ว่าก็ยังติด หนึ่ง ใน สี่ ได้อยู่นะ ถ้าตัวละครดี roll ดี เราก็จะสามารถทำ damage ได้บ้าง แต่ว่าจะหายไปเยอะพอสมควรเลย ข้อควรระวังที่ สอง ครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามอุดจะเกิดอะไรขึ้น การที่เขาอุดนะครับเป็นวิธีแก้ assassin อย่างดีก็คือว่าเอาตัวแท้งนะครับไปวางข้างหน้าไปอุดกองหลังให้หมดเลย ก็คือแบบไปเอาพวกตัวแท้งไปอุดจิน เอาพวกไทม์เคนไปอุดแบบจิงให้มันหนีออกไปไม่ได้ เวลามือสังหารเรากระโดดไปเนี่ยครับมันก็จะต้องไปเจอกับพวกแท้งก่อน ถ้าเป็นแบบนี้ครับให้ทำการย้าย carry หลักของเราไปวางไกลๆเลยครับ แล้ววางพวกเอ็กโคให้อยู่กับฝั่งเดียวกับที่เขาวางอุดไว้ การที่เราวาง carry นะครับก็คือคาตาอาจจะเป็นทารอนเนี่ยหลบมาไกลๆก็คือหลบพวก ซี ซี หลบพวกการโจมตีของ carry ที่เขาอุดไว้นั่นแหละครับ ยิ่งอยู่ไกลมันจะยิ่งไม่เล็ง และการที่เราวางเอ็กโคกระโดดเข้าไปในดงนะครับ เวลาเอ็กโค skill มันก็จะเรียกเหมือนกับเรียกโดมออกมาครับ พอเอ็กโคใช้ skill เป็นโดมปุ๊บ คนที่อยู่ด้านในเนี่ยที่วางไปกระจุกกันพอดีเนี่ย มันก็จะตีช้าลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ ถ้ามีฝั่งเราก็จะตีเร็วขึ้นด้วย ซึ่งทำให้เขาตีช้าลงเป็นกลุ่มได้ดีมากๆเลยครับ อีกอย่างที่สามารถช่วยได้ครับก็คือหากาลิโอครับ เราสามารถถอดทั้งเลโอนาหรือว่าแบบถอดแบบบิทแข้งถอดทาริกแล้วกันเลโอนาเก็บไว้ เอากาลิโอลงมาครับ กาลิโอเป็นบอดี้การ์ดคู่กับเลโอนาได้อยู่ แถมกาลิโอสามารถกระโดด superhero landing ไปในก้อนที่เขาอุดนั่นแหละครับทำให้เกือบทั้งทีมโดนซีซีจากกาลิโอได้ ซื้อเวลาให้คาตาแล้วก็ carry รองทำการโจมตีได้ดีเลยครับ ข้อควรระวังต่อมาครับก็คือบิทแข้งครับ อันนี้เป็นบิทแข้งฝั่งเรามากกว่า มือสังหารนะครับจำเป็นในการใช้บิทแข้งมากๆ เพราะว่านอกจากว่าจะเป็นพวกบอดี้การ์ดหรือว่าถึกทนช่วย buff tank ได้แล้ว มันยังสามารถดึงศัตรูฝั่งตรงข้ามมาได้ด้วย หลายๆคนอาจจะถามว่าเราจะดึงเขามาทำไมในเมื่อเรากระโดดไปหาเขาแล้วคำตอบก็คือเราสามารถที่จะพลิกฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัวออกมาจากกองหลังได้เลย หลายๆครั้งครับเราสามารถดึงพวกจิน ดึงพวกโอเลียนาออกมาจากฝั่งตรงข้ามก็ได้ ซึ่งจะทำให้เราล้วงกองหลังได้ง่ายขึ้นเวลา carry ไม่อยู่ แต่หลักการใช้ที่ดีที่สุดนะครับคือดึงตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ carry เพราะว่าถ้าเราให้บิทแข้งดึง carry ฝั่งตรงข้ามมานะครับ carry ที่โดนดึงมาเนี่ยอาจจะไม่ตาย และกลายเป็นว่า carry ตัวนั้นจะทำการยิงเราฟรีมากๆ เพราะว่าบิทแข้งอาจจะไม่มี damage หรืออาจแทงได้ไม่นาน ถ้าบิทแข้งตายปุ๊บมือสังหารเรากระโดดไปฝั่งตรงข้ามปั๊บ carry ตัวนั้นที่เราดึงมาเนี่ยก็จะยิงฟรีไปเลยทีเดียว กลายเป็นว่าช่วยเขาซะอีก ดังนั้นครับผมเราดึงตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ carry ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยยังไงเวลาผมเล่น comp จินผมจะชอบวางโอเลียนาไว้มุมสุดอยู่แล้วเพราะผมไม่ชอบให้จินโดนดึง มันดีกว่าโดนดึงอ่ะดังนั้นก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าเราเอาโอเลียนาดึงออกมาก่อน และมันจะเพิ่มช่องว่างด้านในครับให้มือสังหารเราสามารถกระโดดไปในช่องนั้นได้อีกด้วย ซึ่งข้อสำคัญครับเวลาเล่นบิทแข้งเองเนี่ยก็คือเราสามารถโยกย้ายซ้ายขวา ถ้าเราจะให้บิทแข้งดึงมาจากกองที่เขาวาง carry ก็ดึงมาได้ หรือถ้าหากว่าเราไม่อยากให้เขาดึงไป เราก็เปลี่ยนบิทแข้งไปดึงตัวอื่นก็ได้ ขอแค่บิทแข้งดึงตัวแล้วก็ตามไม่ให้มายิงฟรีด้านหลังเรา ก็เพียงพอแล้วครับ ข้อควรระวังต่อมาครับ ถ้าหากว่าเจอคนเล่น comp เดียวกันเปี๊ยบ จะทำยังไงดี comp มือสังหารนะครับในปัจจุบันหลักๆ มีอยู่ สอง comp ก็คือชาโคแบกแล้วก็อากาลิเล่นมือสังหาร หก หรือว่า comp Katarina แบก solo roam ซึ่ง comp คาตา solo roam นะครับเอาไว้จริงแบ่งได้มากสุดแค่ สอง คนเท่านั้น เพราะว่าเรา roll เยอะมากๆ เราใช้คาตาถึง สาม ดาวถึงจะเก่ง ดังนั้นถ้าหากเห็นคนเล่นคาตาเยอะกว่า สอง คนปุ๊บ ให้ย้ายหนีเลยครับ ซึ่งถ้าสมมติว่าแบบผมเอา augment พวกมือสังหารมาแล้วไม่อยากย้ายย้ายไม่ได้แล้วไม่คุ้ม ทางออกก็คือเล่นชาโคแบกหรือว่าทารอนแบกไปเลยครับ เอาจริงผมแนะนำเป็นชาโคมากกว่าละกัน เพราะว่าชาโคนั้นพวกเราที่เล่น comp เนี้ยก็จะไม่ได้เน้นมากเท่าไหร่ เน้นทารอนเน้น Katarina เป็นหลักมากกว่า ซึ่งการที่เราไปชาโคนั้นนั่นหมายความว่าเราจะ level up เป็นเลเวลเจ็ดเลยครับ ถ้าเราจะย้ายนะเป็นเลเวลเจ็ดและสุ่มหาชาโคแทนก็ได้ หลังจากนั้นเอาให้ไปถึงเลเวลแปดหาอากาลิเป็น comp มือสังหาร หก เหมือนเดิม original ไปเลยครับ ถ้าเราทำแบบนี้เราจะไม่ต้องใช้คาตาหรือว่าทารอนจะเป็นนักแค่ สอง ดาวก็ได้ และไปเอาให้ชาโคสามดาว เอาให้อากาลิเป็นตัวแบกอีกตัวหนึ่งแล้วก็ไปเล่นตามปกติไปเลยดีกว่าครับ ปล่อยให้คนที่เล่น Katarina เขาแย่งกันตัวกันไป ซึ่งเราก็ไปอยู่เลเวลแปดไปอยู่เลเวลเจ็ดมีโอกาสเจอตัวแพงๆก็ได้ ถือว่าดีไปอีกด้วย หรือว่าถ้าสมมุติไม่ได้เลือก augment ที่ล็อก comp ก็สามารถย้ายไปเล่นหลายอย่างได้มากมายเลยครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกเราใช้ ไอ อี เป็นหลัก ไอ อี ถือว่าดีมากๆ ถ้าผสมหมัดคริก็ไปเล่นฝั่งสายเวทก็ได้ด้วย หรือว่าจะให้พวกจิน พวกเออร์กอตหรือว่าซามิล่าก็ได้ หรือว่าโยเนะถือไปก่อนก็ได้ครับ ดังนั้นการย้ายจาก comp นี้ถือว่าเป็นเรื่องไม่ยาก แต่ว่าถ้าจะย้ายต้องรีบย้ายครับ เพราะว่าถ้าเราเสียเวลา solo roll หา Katarina สามดาว แล้วแบบไม่เจอสักที แล้วแบบเราย้ายแบบรอบ ห้า อะไรประมาณนี้ มันจะไม่ทันหรอกครับ โอกาสหลุด top สี่ ก็จะมีเยอะมากๆ เรามาดู gameplay กันต่อเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างที่เห็นครับในรอบ ห้าขีดหก ผมมีทารอน สาม ดาว ใส่ Deathblade ช่วยทำ damage ไปด้วย แล้วก็ตอนนี้ครับมี Katarina ของ Perfect อย่างที่ผมให้ไว้ มี ไอ อี มี Ionic Spark แล้วก็มี Hodge โดยแสงนะครับส่องด้านหน้าพอดีเลย และตอนนี้ผมมี Exile ด้วยต้องวางตัวกระจายกระจายกัน ก็สบายมากครับ ก็คือวางด้านหน้าแบบนี้เลย จะได้ล้วงกันทุกมุมไปเลย แล้วก็ให้วางตัวแทงอยู่ด้านหลังครับ เอาจริงๆตอนนี้ผมควรจะขายนี่ ผมควรจะขายคาสดิน แล้วก็ให้บิทแข้งลงมาแทน ก็จะประมาณนี้เลยครับ อันนี้จากในตารางเราติด top สี่แล้วเรียบร้อยครับ ถือว่า comp นี้ค่อนข้าง work แล้วก็อันนี้ผมเป็นเลเวลแปดแล้วก็ใส่ใครก็ได้มาก่อน เรามาดูเราสู้กับนักวิจัยปูกันครับ นี่คือ comp จินนะครับ comp หนึ่งใน meta comp โปรดเราเอง เราให้ Katarina ครับกระโดดตรงกลางไปก่อนจะได้บนไปบนมาได้ครับแต่ตอนนี้ทารอนจะทำการล้วง ทารอนล้วงโอเลียนาครับทำการจ้วงหนึ่งจ้วงสองโอเลียนาเลือดไหลทนพิษมาแผลไม่ไหวตายไปทำการจ้วงคุณปู่ซีเรียนซีเรียนตายไป ถึงตัวแครี่ครับถึงตัวจินจ้วงหนึ่งจ้วงสองทำการฆ่านักวิจัยปูไปเลยฉันขอโทษด้วยนะ และนี่ครับมังกรก็เป็นจุดเกิดไอเดียใหม่ในการให้ไอเทมทารอนครับให้ Rapid Fire Cannon มาหรือว่า อาร์ เอฟ ซี ซึ่งก็มาเป็นไอเทมหลักที่ผมชอบให้ทารอนนั่นเอง อย่างรอบนี้ครับผมได้ทารอนสามดาวนั่นหมายความว่าชาโคก็แทบไม่ต้องทำอะไรครับ กระโดดไปด้านหลังไปเป็นล้วงมังกร จิ้มด้านหลังมังกรให้มังกรเลือดไหลตาย แล้วก็เอาไอเทมทั้งสามชิ้นมาใช้กันเลยครับ เหลือกันแค่สองคนละครับ มือสังหารตัวทองอลามมากมายปะทะ comp ซามินาเอเอซามิล่านั่นเองดูซิจะไหวไหมผมสลับซ้ายขวาโยกย้ายซ้ายขวาให้เราไม่ดึงซามิล่ามาครับตามที่ผมบอกถ้าเราดึงซามิล่ามาซามิล่าจะฟรีเกินไปแล้วก็โดดลุกไปเลยครับตอนนี้ Katarina กูโดนตำรวจจับเรียบร้อยแล้วครับไม่ได้ขยับทั้งสิ้นปั่น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ครับปั่นอีกรอบหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ถือว่าแรงมากๆซามิล่ากำลังโดนลุมครับสบายมากๆทารอนบอกกูไปแล้วสบายเฮียเลยว่า Katarina ตายเกิดอะไรขึ้น <laughs> ตายด้วยความรวดเร็วเลยครับแต่ว่าเราอยู่ top สองก็ถือว่าเล่นแล้วรอด คลิปก็จะประมาณนี้เลยครับผมโชว์ gameplay เล็กๆนิดนึงแล้วกันเพราะว่า comp นี้เนี่ยเป็น comp ที่ค่อนข้างเก่งในปัจจุบันและคนหยิบค่อนข้างเยอะซึ่งไม่ต้องห่วงครับถ้าดูในคลิปนี้ผมบอกทั้งวิธีหนีแล้วก็วิธีเล่นต่อไปแล้วด้วยว่าเราจะย้ายหรือว่าจะเล่นต่ออะไรยังไงดี comp นี้ครับรีบเล่นก่อนโดน nerf เพราะว่าผมมีความรู้สึกอย่างดีแจ่มแจ้งมากๆว่า Katarina โดน nerf แน่นอน มันจะเป็นอารมณ์เหมือนกับซามิล่า patch ก่อนที่แบบมันเก่งเกินจนแบบทุกคนก็เล่นแล้วมันก็โดน nerf ดังนั้นครับผมว่า patch หน้าคาตาโอกาสรอดก็น้อยแถมการเลนที่เป็นตัวต้นเกมของเราก็มีสิทธิ์อยู่ดังนั้นถ้าหากว่าอยากรีบ up rank ลองฝึก comp นี้สักพักแล้วก็เอาไปลง rank ครับแล้วก็ one pick ไปเลยก็ได้จะบังคับเล่น comp นี้ไปเลยก็ได้ครับเพราะว่าโอกาสชนะมันเยอะอยู่แล้วเพราะว่า Katarina ค่อนข้างที่จะ broken มากพอสมควร ใครลองเล่นแล้วหรือว่าใครเล่น comp นี้ประจำอยู่แล้วคนมาเล่นเต็มเลยรู้สึกยังไงเป็นยังไงบ้างชนะไหม มาเม้นบอกผมเพิ่มเติมในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามสุดๆเลยนะครับดังนั้นหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ thank you ทุกคนมากครับที่มาดูและติดตามสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าจ้า